สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สุดช้ำเลิกชาย สิบสอง คน หมดสถานะสามีภรรยา เปิดบ้านทาทายัง แม่ลูกหนึ่ง เลิกสามี เดินหน้าทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้กับลูก อบอุ่น ซุปตาสาวได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้า หลังปิดฉากชีวิตคู่สามีหมอ หากย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี สองห้าหกสาม เป็นประเด็นที่ทำเอาหลายคนนั้นช็อก เมื่อซุปตาสาวอย่างทาทายัง ได้ออกมาเปิดปากยอมรับว่าเลิกกับสามีแล้ว ปิดฉากชีวิตคู่ หก ปี แต่ทั้งคู่นั้นก็ยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ให้กับลูกชายได้เป็นอย่างดี ซึ่งทาทายังนั้นได้โพสต์ภาพของครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ฉลองวันเกิดให้กับลูกชายอายุครบ เจ็ด ขวบ หลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดและชื่นชมในความน่ารักกันอย่างมากมาย ซึ่งทาทายังนั้นเปิดใจเลิกพี่หมอสามีแล้ว ไม่แคร์ความรู้สึกคนนอก หลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่านักร้องสาวชื่อดังทาทายัง ได้เลิกลากับสามีหมอฉัตรอดุลแล้ว และเรื่องนี้เจ้าตัวยังไม่ได้ออกมาเปิดปากพูดแต่อย่างใด แต่ล่าสุดทางเพจนั้นก็ได้มีการเผยแพร่คลิป รายการเจ๊คิมกินรอบวง โดยทาทานั้นได้กล่าวว่าตนเองกับสามีเลิกลากันจริง และอดีตสามีนั้นก็ยังช่วยเลี้ยงดูลูกอยู่เหมือนเดิม และตอนนี้เหลือเพียงสถานะพ่อและแม่ให้กับน้องเร ลูกชายวัยสี่ขวบเท่านั้น จริงๆทาว่าคนก็ทราบเยอะแล้ว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ทาไม่ต้องมานั่งพูด ว่าแยกกันเมื่อไหร่ จริงๆก็แยกกันตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ แล้ว พี่หมอก็ยังช่วยเลี้ยงลูกเหมือนเดิม และถ้าจะให้ลงไปในรายละเอียดคงไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าคนเราจะเลิกกัน จะแต่งกัน มีลูกด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นของคนอื่น แต่มันเป็นเรื่องของคนสองคน และสองเรื่องที่มันทำให้เราเลิกลากัน และมันต้องเยอะสำหรับตัวทาทาแล้ว ถ้าว่าชีวิตมันสั้น เราควรต้องมีความสุขกับมัน และเราควรต้องเลือกเดินไปข้างหน้าอย่างมีความสุข เราสองคนจบกันได้ด้วยดี และก็นั่งคุยกันด้วยดีด้วย ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ